Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel.
ค่ะนะครับที่รับชมGUROCKTV นะครับ วันนี้ผมการทีเอลมาอยู่กับเกม Minecraft วันนี้เราจะมาสอนทำเครื่องคนไทยบินได้ ข้างล่างเป็นน้ำตรงนี้เสา แล้วก็ว่าไปเถอะ ผมจะมาสาธิตให้ดู คนไทยบินได้บิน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 โอ้จะ3 นาทีแล้วอ่ะโอ้ ฟิว ต่อไปผมจะพาไปดูผมต้องรีบหน่อยนะครับเมมกล้องจะหมด เมมกล้องหมดแย่เลย ถ้าคลิปนี้โดนตัดไปเดี๋ยวผมจะ ก็ไม่เป็นไรนะครับขอ ความเสียใจด้วย จะพามาดูโรงฆ่าสัตว์ของผมที่ผมสร้างไว้ โรงฆ่าอะไรเนี่ยฉันไม่อยากตายนะ โชคดีที่ผมเอ้ย คือเอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยเครียด ไปไปไป F1 ครับคือถ้า คุณเป็น หมดเอาชีวิตรอดผมไม่แนะนำให้เล่นเครื่องคนไทยบินได้นะครับ NPC ขับรถเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่งั้นเนี่ยอ๋อนี่ครับคือมันคือเครื่องที่จะฆ่าคน ที่เข้าไปข้างในนะครับ นี่คือความอันตรายของเครื่องมันโอ้โอ้ เอื้อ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  เอาจะเอาใหม่เหรออ่ะได้ได้อยากเล่น ได้เดี๋ยวจัดให้ สนุกไหมสนุกใช่ไหม ว่าอ๋อฮะ เดี๋ยวเวลาไม่ทันสาธิตให้ท่านผู้ชมดูหรอกเครื่องมันสนุกอะนะ นี่คือสนุกของผมนะครับสนุกมากใครเล่นต้องตายเครื่องเนี้ย
ใช่ครับ
เอื้อเอื้อ เหมือนแกล้ง NPC ยังไงก็ไม่รู้ เอื้อไปแล้ว ขอจบคลิปนี้เลยนะครับขอบคุณค่ะ